วิธีใช้งานนะครับ สมมติว่าเครื่องอยู่ที่โปรแกรมที่หนึ่ง แล้วก็กดให้เครื่องทำงานเลยนะฮะ อันนี้ก็จะตั้งไว้ที่ Speed Wash น้ำอุณหภูมิ สี่สิบ เราตั้งเป็นน้ำเย็นแล้วก็ล้างน้ำหนึ่งครั้ง เราตั้งเป็นสองครั้งนะครับ อันนี้คือ โปรแกรมที่หนึ่งนะฮะ สี่สิบ บาท โอเค ตั้งเป็นน้ำเย็นนะ ล้างน้ำสองครั้ง ถูกต้องนะครับ อันนี้เครื่องก็ทำงานแล้วนะ เดี๋ยวยกเลิกก่อน เดี๋ยวส่วนโปรแกรมที่สอง โปรแกรมที่สอง เราตั้งไว้ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้โปรแกรมที่หนึ่งจะกลับมาที่โปรแกรมที่หนึ่งนะฮะ โปรแกรมที่สองตั้งไว้ ห้าสิบ บาท ก็คือ Speed Wash เหมือนกันแต่ เป็นน้ำอุ่น แล้วก็เพิ่มล้างน้ำสองครั้งเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ Speed Wash เหมือนกัน โปรแกรมที่หนึ่งเป็นน้ำเย็น โปรแกรมที่สองเป็นน้ำอุ่น แล้วก็เพิ่มเป็นล้างน้ำสองครั้งนะฮะ โอเค อันนี้เครื่องทำงานแล้ว เครื่องทำงานแล้วฮะ
จะลองเครื่องแบบ แบบพัด
โอเค เดี๋ยวจบโปรแกรมก่อน โปรแกรมที่สามก็เป็น Cotton ล้างน้ำสองครั้งอุณหภูมิสี่สิบนะครับ โปรแกรมที่สามให้ตั้งแปดสิบนะฮะ โปรแกรมที่สาม แปดสิบบาทนะครับ โอเค อันนี้เป็น cotton นะฮะ ล้างน้ำสองครั้งอุณหภูมิสี่สิบนะฮะอันนี้ก็เครื่องทำงานแล้ว โปรแกรมที่สี่จะเป็น ตั้งราคาเก้าสิบบาทนะฮะเป็นซัก cotton อุณหภูมิสี่สิบล้างน้ำสองครั้งซักเสร็จให้โปรแกรมอบทำงานต่อเลยนะครับโปรแกรมที่สี่นะฮะ ทั้งซักทั้งอบ โอเคโปรแกรมที่สี่นะฮะเก้าสิบบาท โอเค อันนี้เครื่องซักทำงานนะฮะ สมมติว่าเครื่องซักทำงานจบนะฮะ เดี๋ยวมันจะต่อด้วยโปรแกรมอบโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคอันนี้เครื่องซักทำงานจบแล้วนะ ภายในหนึ่งนาทีนะฮะ เครื่องจะ auto restart แล้วใช้เป็นโปรแกรมอบนะฮะ อันนี้เราตั้งเวลาไว้ที่อบสองชั่วโมงแต่จริงๆอบจริงๆไม่ถึงอ่ะผ้าแห้งมันก็จะตัด ถ้าผ้าไม่แห้งก็ไม่เกินสองชั่วโมง นะฮะ นี่ฮะโปรแกรมอบทำงานนะครับ โดยอัตโนมัตินะฮะ อันนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ส่วนโปรแกรมที่ห้าโปรแกรมสุดท้ายอันนี้จะให้ตั้งราคาห้าสิบบาทอันนี้เป็นโปรแกรมอบอย่างเดียวนะครับ เนี่ยจะกลับมาที่โปรแกรมที่หนึ่งทุกครั้งนะฮะโปรแกรมที่สองโปรแกรมที่สามโปรแกรมที่สี่โปรแกรมที่ห้า ห้าสิบบาทอันนี้อบอย่างเดียวนะครับอลองเทสดู นี่อบอย่างเดียว เวลาสองชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะ เลือกใช้งานนะฮะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้าก็คือสองชั่วโมงนะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวกดยกเลิกก่อน โอเคจบ จะกลับมาที่โปรแกรมที่หนึ่งเสมอนะครับ